ข้างบนนะครับอ่า ปุ่มข้างบนเราตั้งไอ้รอบเครื่องเบา รอบเดินเบาได้ได้แล้วเราก็ทำการ mark ไว้นะครับ อ่า mark ไว้อย่างนี้นะครับเราจะได้จำจำได้ว่ารอบเบามันอยู่ตรงนี้แล้วก็ ให้ทำการไอ้ ปล่อยคลายปุ่ม chain ครับปุ่ม chain อยู่ข้างล่างนี่ครับ ปุ่ม chain อยู่ข้างล่างนะครับ อ่าปุ่ม chain อยู่ข้างล่างนี่ครับ ให้คลายออกสามรอบก่อนนะครับ อ่าคลายออกสามรอบ อ่านับไว้ ปึ๊บ หนึ่งรอบ สองรอบ แล้วก็ อ่า สามรอบอ่าสามรอบแล้ว สามรอบแล้วก็ เราก็พยายามปิดปุ่ม ข้างบนนี้ครับ เพราะว่าเรา mark ไว้แล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดไว้เลยครับค่อยๆปิดนะครับถ้ามันดับก็ คลายข้างล่างออกครับ อ่าเริ่มปิดแล้ว อ่า ถ้ามันจะดับให้คลายปุ่ม chain ออกนะครับ เพราะเราคลายทิ้งไว้สามรอบแล้ว ถ้ามันดับให้คลายออกนะครับอ่าทำควบคู่กันไปนะครับ ปรับไปทีละนิดจนปรับไอ้ปุ่มข้างบนนี้ให้สุดนะครับ คือปิดไปเลยครับปิดตายไปเลย อืม อืม เดี๋ยว ครับหลังจากที่เราปล่อยปุ่มเชนออกประมาณสามรอบนะครับแล้วก็ ค่อยๆปิดเอ ปุ่ม idle นะครับ idle ปุ่มข้างบนเนี่ยเขาเรียกปุ่ม idle ก็พยายามปิดเรื่อยๆนะครับปิดจนสุดนะครับ แล้วเราก็ mark ไว้ตอนที่เราตั้งรอบเบาตั้งแต่ที่แรก mark ไว้แล้วครับว่ามันอยู่จุดไหนแต่ตอนนี้เราจะมาตั้งปุ่ม chain ครับอันดับที่สองก็ตอนนี้เราพยายามหมุนนะครับหมุนให้มันสุดตอนนี้ผมหมุนสุดแล้วครับก็คือ ตอนนี้ก๊าซไม่ปล่อยออกไอ้ปุ่ม idle แล้วครับก็ ตอนหมุนนะครับก็พยายามหมุนปรับตัวนี้ด้วยครับปุ่ม chain ถ้าสมมุติมันใกล้จะดับแล้วก็คลายออกครับ อ่าตอนนี้ ก๊าซมาจ่ายตรงที่ปุ่ม ที่สองครับเป็นปุ่ม chain ครับ เราก็ทำการ ทำการปรับ หมุนเข้านะครับหมุนเข้า หมุนเข้านะครับ เพื่อเพื่อให้จะเครื่องมันสั่นนะครับจะดับครับแล้วเราก็จะรู้ว่า จุดไหนเป็นที่แบบ ก๊าซที่กินน้อยที่สุดนะครับอ่าเราก็หมุนเข้าครับหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาครับ สังเกตนะครับ ถ้าเครื่องสั่นเราให้หยุดนะครับถ้ามันใกล้จะดับให้คลายออกนะฮะ อ่าผมหมุนเข้าไปแล้วครับตอนนี้ ทีแรกเราหมุนออกอ่าตอนนี้เครื่องเริ่มสั่นแล้วครับรีบคลายออกนะครับ คลายออกครับ คลายออกไม่ทันจะดับนะครับ ครับเราปรับปุ่มไอ้ที่สองเป็นปุ่มเชนนะครับก็ ปิดพยายามปิดปุ่มไอ้ idle นะครับ ให้สุดเลยครับ เราค่อยกลับมาตั้ง ปรับจูนได้ครบทุกสามจุดเราค่อยกลับมาตั้งไว้ตรงที่เรา mark ไว้รอบรอบเครื่องเบาที่เรา mark ไว้นะครับตอนนี้ปิดแล้วครับปุ่มที่สองก็ปุ่ม change นะครับตอนนี้เรา เราปรับหมุนเข้านะครับทีแรกเราคลายออกสามรอบเนาะสามรอบเราลดแล้วเราก็ปิดไอ้ปุ่มข้างบนตอนนี้เครื่องก็ยัง ยังสตาร์ทแล้วก็ยังติดอยู่ครับแล้วพอเราหมุนเข้านะครับหมุนคืนนะครับพอหมุนเข้าเสร็จเครื่องมันเริ่มสั่นนะครับมันจะดับนะครับ ก็ให้ให้เรารีบคลายออกครับพอคลายออกเสร็จแล้วก็ คลายออกให้ให้เครื่องมันนิ่งนะครับอ่าพอเครื่องนิ่งเสร็จแล้วเราก็เข้าไปตรงที่ ห้องโดยสารครับไปเหยียบคันเร่งดูครับว่า รอบมันขึ้นไหมอ่า อ่ะ ตอนนี้เป็น ขั้นตอนการที่ปรับปุ่มที่สองครับเป็นปุ่มเชนครับ เราตั้ง ไว้สามรอบแล้วก็ลองหมุนเข้าครับพอหมุนเข้าเสร็จเครื่องมันจะดับใช่ไหมครับเราก็รีบคลายออกพอคลายออกเสร็จเครื่องนิ่งนะครับแล้วเรามาลองเหยียบคันเร่งดูครับว่าคันเร่งมันจะขึ้นตามตีนไหม นี่ครับ เราต้องใช้ความรู้สึกของเราครับว่าเหยียบมันขึ้นไหม ตามความรู้สึกของผมคือเหยียบมันไม่ค่อยขึ้นนะครับก็คือ ก๊าซมันไม่พอนะครับก็ แรงดูดอะไอ้ตรงที่เชนอะเราปรับ ปรับน้อยไปครับก็ ทำการคลายออกอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคลายออกอีกนะครับ พยายามคลายออกทีละนิดนะครับอ่า อ่าทีละนิดอ่าแล้วก็ไป ปึ๊บ อ่าเสร็จแล้วก็เราก็ไปเหยียบคันเร่งดูครับ เหยียบคันเร่งดู เหยียบคันเร่งดูครับว่ารถมันรอบขึ้นไหมถ้าสมมุติว่าเราเหยียบแล้วมันวืดๆก็แสดงว่าก๊าซพอปรับจนแบบก๊าซมันพอครับ เอาตามความชอบของเรานะครับ ชอบแบบเหยียบ ออกพุ่งแรงก็ปรับให้กินก๊าซอีกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผม ลองเหยียบดูก็มันหน่วงๆหน่อยครับก็แสดงว่า มันยังไม่พอที่สมควรที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปปรับเพิ่มอีกนะครับ ครับหลังจากที่เราปรับไอ้ปุ่มที่สองครับเป็นปุ่ม change ครับปรับแล้วก็ลองเหยียบคันเร่งดูก็ เอ่อรอบเครื่องมันก็ตามตามตีนเราครับก็โอเคครับก็ถือว่ารอบก็ประมาณนี้ครับถ้าสมมุติเราปรับเข้าเยอะกว่านี้รอบเครื่องมันก็เหยียบไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่ถ้าปรับ ให้กินก๊าซเยอะไปมันก็ก๊าซท่วมครับเหยียบไปมันก็วืดๆนะครับ ก็ เหยียบประมาณนี้ครับเหยียบเร่งคันเร่งประมาณนี้ก็หลังจากที่ เอ่อรอบเครื่องได้คงที่แล้วเราก็ทำการไป ปรับ ปุ่มแรกครับไปที่ mark ที่เดิม <coughs> โทษทีนะครับ <coughs> ไปปรับ mark ไอ้ปุ่มไอ้ idle นะครับ idle ตรงปุ่มแรกครับปรับไปตรงที่รอบเบาที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ที่แรกครับก็ปรับไปคืนรอบเดิมนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรับปุ่ม ไอ้ปุ่มแรกครับปุ่ม idle นะครับกลับมาเป็นที่ mark เดิมรอบเบาของเราครับอ่า เดี๋ยวทำการปรับเลยครับ